โอเค มาเรามาเริ่มกันดีกว่านะ The Last Stand ภาค 2 นะครับผม ไปกดเริ่มเลยดีกว่าฮะรอช้าเลย อะไรเนี่ย ฮะน่าจะต่อจากตอนที่แล้วนะคือ นั่นมันจบแล้ว เอา คืออ้าวเฮ้ย เหมือนแบบผู้รอดชีวิตที่เราพามาด้วยนี่น่าจะแบบติดเชื้อมั้งแล้วแบบฮอเราน่าจะร่วงนะ จากไอ้ภาคที่แล้วอ่ะคือเราอ่ะขึ้นฮอหนีมากับทหารเว้ย อ่ะเรียบร้อยแล้วฮอร่วงนะ <laughs> เรียบร้อยเลยฮอร่วงโถ่เอ้ย40 วันมาแล้วเป็นเดือนแล้วฮะเราฮอตกฮอตกแล้วคนดู <laughs> แม่งเอ้ยฮอตกแต่พวกมันยังอยู่รอบๆเลยอ่ะพวกซอมบี้อ่ะนะ พวกศูนย์วิทยุเนี่ยจะบอกให้เราเนี่ยออกไปจากที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าอีก40 วันเนี่ย เรือสุดท้ายจะออกจากที่นี่ละเพราะว่าเขาจะ บึ้มมั้งไม่รู้ดิไม่แน่ใจนะ เขาน่าจะให้เราอพยพออกจากเมืองนี้นะไปที่ The Union City ครับผมซึ่งมันภาคสุดท้ายของไอ้ The Last Stand นะน่าจะเหมือนเดิมนะ gameplay แบบการที่เราต้องป้องกันฐานนะ มาแล้วโอ้ยเชี่ยไอสัตว์ไปให้กูตั้งตัวเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาให้กูตั้งตัวเลยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเย็นก่อน กูกดเริ่มเลยไม่เอาเลยเหรอเฮ้ยโอ้ยอย่าไอ้พวกเวรนี่ อย่าเข้ามาไอ้ซอมบี้โอ้ย ตายตายซะตุยซะ โหตัวนี้ถึกด้วยซอมบี้อ้วน ยิงยิงยิง ยิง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  นั่นแหละยิงยิง โหแม่งไม่ได้ตั้งตัวเลยเหรอ ใจหายใจคว่ำหมดเลยคุณดู ต่อจากภาคที่แล้วเลย ซึ่งเราต้องออกจากที่อย่างนี้ในเวลา40 วันนะ โอเค เรามีเวลา12 ชั่วโมงใช่ไหมเราต้องแบบ มันต้องมีแบบไปหาจุดรู้จุดอะไรด้วยในเมืองนี้ใช่ไหม เมืองเกลาเดลสักอย่างอะไรฮะโอเคซึ่ง ตรงนี้สามารถเป็น loot ปืนซูเปอร์มาร์เก็ตนี่น่าจะแบบหาของอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้แบบ ไปหาอะไรต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นโบสถ์นี้น่าจะแบบหาผู้รอดชีวิตไหมคนดู Big House คือมันไม่เหมือนภาคที่แล้วอ่ะคือภาคที่แล้วคือแบบหาปืนหาปืนหาผู้รอดชีวิตคือหาผู้รอดชีวิตซ่อมคือซ่อมนะ โอเคผมว่าเราควรซ่อมก่อนนะ สักประมาณ3 ชั่วโมงแล้วกันแล้วก็หาผู้รอดชีวิตที่โบสถ์ด้วยมั้ง แล้วก็บ้านใหญ่ๆหลังหนึ่งด้วยโอเคต่อเลยแล้วกันนะคนดู ตามนี้แล้วกันนะ เจออะไรบ้างอ่ะ หาผู้รอดชีวิตไม่เจอเจอแต่ supply แล้วก็ซ่อมบ้านด้วยอาวุธอะไรไม่เจอโอเค ไม่เหมือนภาคที่แล้วเลยฮะ แต่ก็โอเคฮะ supply นี่คืออะไรวะ Set up trap อ๋อคือวางกับดักอ๋อมีวางกับดักด้วยเอ้ย สุดยอดไปเลยมางั้นผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะมา let's go คุณดู มาไม่มาแล้วไม่มาเลยโอ้โอ้ ไม่ตั้งตัวเลย ตาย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  อย่าวิ่งเร็วน่ากลัวโอ้โห ตัวเร็วนี่กล้ากลัวครับคนดู ตัววิ่งเร็วนี่น่ากลัวฮะ โอเค รอดไปอีกวันนะคนดูรอดไปอีกวันนะ โอเค เราไปตรงนี้แล้วไม่เจออะไรนะคนดู อันนี้ก็บ้านปืนพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอซ่อม barricade หน่อยสัก อันนี้แล้วกัน2 ชั่วโมง พอน่าจะพออยู่มั้ง แล้วก็เราควรจะไปหาปืนไหม ตรงนี้หาปืน แล้วก็ไปที่ไหนดีต่ออีก คือเราเหลืออยู่7 ชั่วโมง ตรงนี้ใช้3 ชั่วโมง แล้วก็บ้านอันนี้อาจจะมีปืนก็ได้ งั้นก็ไปบ้านนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็มาบ้านหลังนี้ด้วยแล้วกันเผื่อเจอผู้รอดชีวิตนะ โอเคไป ต่อต่อต่อ let's go let's go ฮะ let's go เจอปืนรีโวเวอร์ โอเคฮะ โอเค เจอ supply อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันหนึ่งแล้วก็ survivor ไม่เจอ แต่ซ่อม barricade ได้8มา ต่อฮะผม สู้กับซอมบี้ฮะ มา นี่มาแล้ว ลูกโม่ฮะ เราได้ลูกโม่แล้วฮะ เราเป็นคาวบอย <laughs> ไป ต่อฮะ ยังไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยคนดู โนเมไอซอมบี้นางโง่ไอ้ยิงเข้ามา ไปดิ ยิงยิงยิงคนดู อย่าให้มันเข้ามาใกล้ฮะ อุ้ยหมาหมายิงหมาก่อนเลย อันตรายให้หมาเนี่ย มันวิ่งเร็วคนดูสวัสดีคุณทีน้อยครับผมสวัสดีครับ หาคนเยอะๆเลยฮะ นี่ครับพยายามหาคนอยู่ฮะ ยังไม่เจอคนเลย อันนี้เล่นภาค2นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหาคนยังไง น่าจะแบบพวกไปค้นหาตามบ้านมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผม โอเค เราเจอปืนแล้ว ผมว่าเราควรหาที่บ้านต่อนะ ไม่สิซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วกัน แล้วก็ซ่อมนิดหน่อย quick stop quick stop นี่คืออะไรวะ ไม่แน่ใจฮะ แต่ก็ search หน่อยแล้วกัน <laughs> เผื่อเจอคนนะ แล้วก็บ้านหลังนี้แล้วกัน โอเคไป let's go เจออะไรไหมอุ้ยผู้รอดชีวิตหนึ่งคน สวยสวยสวยดีเลย โอ้เจอเลื่อยด้วย <laughs> เจอเลื่อยด้วย โอเค โอเค มีเลื่อยซะด้วย เอามาแทนปืนพกนี้แล้วกัน เดี๋ยวสิ เฮ้ย เฮ้ย เอาปืนนี้ออก แล้วก็เอาเลื่อยมา ตรงนี้ โอเค พูดกันเฮีย อันนี้ปืนให้ผู้รอดชีวิตได้ด้วย โอเค ของดีก็ของดี โอเคฮะ <laughs> เลื่อยของดี ไม่ได้รู้วิธีเล่นมาก่อนอ่ะ โอ้ยเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย โอ้มันมาเยอะเลย ใจเย็นพี่ ใจเย็นก่อนพี่ ค่อยๆคุยกันฮะ อันนี้ travel เหรอ นี่เราสามารถย้ายที่ได้เหรอ อันนี้คือเราสามารถแบบ อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนที่ได้แล้วคนดู เหมือนเราต้องแบบไป Union City ฮะ ซึ่งเราเหลืออยู่ 36 วันนะก่อนที่เราจะระบึ้มนะ พี่เป็นลิงไม่ได้เป็นครับผม โอเค เราไปที่นี่ดีกว่านะผมว่า น่าจะดูดีกว่านะด้านล่างเนี่ย <laughs> ด้านล่างผมรู้สึกว่ามันยังไงยังไงไม่รู้ฮะ อะไรเนี่ย more population เท่ากับ more everything อ๋อ คือทรัพยากรเยอะ ซอมบี้ก็เยอะด้วยใช่ไหมเชี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอเคงั้นผมว่า ซอมบี้ตรงนี้ก็ไม่น่าเยอะแต่ของก็ไม่เยอะเหมือนกันแต่ตรงนี้ของเยอะเหมือนกันแต่ซอมบี้ก็เยอะด้วย ผมว่าเราควรไป ด้านบนดีกว่านะผมว่า เพราะว่าไอของเราก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะก็มีแต่พวกปืนพกปืนอะไรเงี้ย ยังไม่น่าพร้อมอะงั้นเราไปด้านบนดีกว่า let's go โอเคมาละฮะตรงนี้จะเป็นห้องใต้ดินเหรอ ให้สร้างเราก็สร้าง barricade สร้างอะไรป้องกันไว้ โอเค แล้วก็หาทางไปที่ Unicity ให้ได้ฮะประมาณนี้ฮะประมาณนี้ คือผมก็ไม่ได้แปลเก่งนะโอเคเราน่าจะพร้อมนะคุณดูเล่นเลยดีกว่า เพื่อนสาวผมยินหัวมากครับโอ้ยเฮียแม่งเอ้ยมึงเอากูเลยมึงใจเย็นมึงใจเย็นน้องโอ้ my god ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นพี่ใจเย็นก่อน พี่ใจเย็นก่อน พี่ค่อยใจเย็นก่อน ไอ้เพื่อนนี่ก็ยิงเบาจังเลยเนี่ยมึงก็ยิงแรงๆหน่อยโอ้มึงก็ยิงหัวมันสิมันมากันเต็มเลยโอ้ my god พระเจ้าช่วย โอ้โอ้ยมึงยิงเบาจังไว้เพื่อนเวียนโอ้ยโอ้โห ยิงยิง โอ้โหบ้านเกือบแตกเวียนเอ้ยเจอกับดักหมีแล้วก็ธนูเหรอ ฮะธนูดีปะวะ ไม่แน่ใจฮะกับดักหมีแล้วก็ธนูโอเคคุณดูว่าเราควรวางกับดักอุ้ยเจอ4อันเลยเหรอเฮียงะ กับดักหมีก็วางเลย วางแบบสลับฟันปลาฮะ ธนูเราใช้เองไหมเอาธนูให้เราเองแล้วกันแล้วก็รีวอลเวอร์มาสำรอง หรือเปล่าวะ สำรองแล้วกันเลื่อยก็ คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้เปลี่ยนปืนยังไงผมก็ลืมละเลยแล้วกันธนูน่าจะดีอยู่มั้ง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจมา โอ้โห ธนูไอ้น้อง ธนู ธนูมันกระจอกอย่างวะ ทำไมธนูมันดูกระจอกอย่างวะคุณดู ทำไมธนูมันดูกระจอกอย่างวะเฮ้ยเฮ้ย ธนูมันดูกระจอกอย่างวะคุณดู <laughs> ไอ้ มันดูไม่แรงเลยอ่ะคุณดู โอ้ my god ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปต้องรอดคืนนี้ต้องรอด โอ้โหใจเย็นใจเย็นรั้วจะพังแล้วพี่ ใจเย็นก่อนใจเย็น มันนานตายอ่ะจริงฮะมันถึกมากเลยธนูนี่โคตรกระจอกเลยคุณดู เฮ้ยกูไม่น่าเล่นเลย ลุงนี้เล่นปืนพกดีกว่า ลูกโม่ยังดีกว่าเยอะฮะคุณดู โอ้โห ประมาณนี้น่าจะโอเคนะคุณดูมามามา let's go ไปต่อฮะไปต่อเราต้องรอดเว้ย <laughs> เจออะไร supply gas can เยอะอันนั้นจะเป็นถังแก๊สเปล่าถังแก๊สแล้วก็ปืนลูกซอง <laughs> นี่ได้ลูกซองมาคุณดู <laughs> ลูกซองไอ้น้อง <laughs> เอาเลื่อยมานี่ เอานี้ออกเอาให้นี่มันใช้อันนี้ได้ไหมมันใช้ปืนมันใช้ธนูไม่ได้อะคนดู งั้นก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันมาดิ มาดิมาดิ มาดิพวกซอมบี้หน้าโง่ มาดิมาดิกูมีลูกซองไอ้น้อง reload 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 ก่อน reload โอเคมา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  วิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอ วิ่งเร็วได้ไงเจ๋งเหรออ๋อวิ่งเร็วเจ๋งเหรอน้อง ยัดเลย ยิงยัดอุ้ยอุ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูเอาเฮ้ย มันจามหัวเพื่อนเราอะเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเราตุยแล้วคุณดู ตุยเย่ละชิบหายคุณดู เฮ้อ แย่ละคุณดูแย่ละ เราเสียสมาชิกของเราไปคนนึง เบเด้ย ยิงยิงดิวะ ยิงดิวะโอ้ยยิงช้ายิงช้าจริงๆ เออ โอ้ยรู้จะพังรู้จะพังไอ้ ลุงอ้วนน่ะจริงฮะน่ากลัวโอเคเพราะว่าเราควรที่จะหนีแล้วฮะ เปลี่ยนที่ดีกว่านะเริ่มไม่ปลอดภัยละ โหตรงนี้นี่ของน้อยมากเลย แต่ก็เราก็ต้องไปฮะเราต้องไปถึง Unicity ให้ได้ฮะ ไปเลยดีกว่านะ4 วัน อันนี้ใช้เวลา5 วันเลยเหรอ แต่เราเหลือแค่26 วันอะผมว่าเราควรไปดีกว่านะไป Let's go let's go ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ใจกลางที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่ง ไม่ได้ยินข่าวอะไรกันที่นี่เลยไม่มีหาแค่นั้น เยี่ยมจริงๆเลย เป็นไม่ได้ว่าเราต้องรีบหาทรัพยากรแล้ว เดินต่อไป Oh my god Unicity คือ จะไป Unicity หรือว่าเรานั้นจะโดนบึ้มไหม <laughs> โอเคไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้โหน่าจะเป็นป่านะโอเคเราควรที่จะหาปืนก่อนเลยแล้วก็ ปืนอีกแล้วก็ดิน diner farmhouse งั้นไป farmhouse ไหมแต่เราเหลือเวลาแค่3 ชั่วโมงนะตรงนี้เราก็เต็มแล้วด้วยงั้นก็กดซ่อมไปเถอะ <laughs> มามา มาเถอะมาเถอะ sawed-off กับ hunting rifle เอา hunting rifle ดีวะคุณดู เก็บไว้กันแล้วก็เอาลูกซองออกเอาปืนพกอันธรรมดาออกแล้วก็ sawed-off มาด้วย ลูกซองไปแล้วก็เราก็ใช้ไอ้นี่นะ sawed-off ไปด้วยเพื่อนเราใช้ลูกซองทั้งหมดเลยมา มามามา help me นะครับเนี่ยทุกคนควร help ผมนะฮะ โอ้โหยังโกงเหมือนเดิมเลยคุณดู sniper ก็โกงเหมือนเดิมฮะ <laughs> โอ้โหโอ้โห ไรเฟิลก็ยังโกงเหมือนเดิมฮะ ไอหมานี่ก็ได้เอ้ยยิง ไรเฟิลยังโกงเหมือนเดิมฮะยิงได้รัวๆเลย ไปตายไส้พวกโง่นี่ หมาด้วยหมานี่ก็น่ารำคาญจริงเลย มันมากินผักเลย <laughs> ไม่ใช่ผักนะเราไม่เป็นก้อนเนื้อให้มันมากินนะคนตัวนี้คือเรายืนเป็นก้อนเนื้อให้มันมากินนะ <laughs> สุดยอดไปเลย ตอนนี้เราสามารถเคลื่อนที่ด้วย ว่าเราควรที่จะหาของก่อน แล้วก็ซ่อมรั้วด้วยไปไม่เจออะไรเจอ supply ว่ะโถ่เอ้ยแม่ง แย่จริงเลย แถวนี้นี่ของน้อยมากอ่ะ แต่อย่างนั้นเราก็เจอปืนไรเฟิลนะ ปืนนี้ก็ดีอยู่นะตั้งแต่ภาคแรกนี่ยังดีเลย ผมเล่นจนกบเกมเพราะไอ้ปืนไรเฟิลนี่แหละ เวนเอ้ยยิงไป เฮ้ยซอมบี้ทหารโอ้มึงใส่เกราะแล้ววิ่งได้ไง ตายมันไม่ตายให้กูตายดิวะไอ้ยิงไม่เข้าโอ้ ไอเวนเอ้ย ยิงขาก็ได้ โอ้ยเนาะโอ้ยอย่าพี่อย่าใจเย็นเอ้ยรู้จะพังคนดู มาที่นี่เหมือนมาฆ่าตัวตายเลยคนดูแม่งเอ้ยมันถือมีดด้วยเพื่อนกูไปแล้วแล้วกูเวนแล้วอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เพื่อนหนีไอ้ มึงกลัวอะไร โอ้ยแม่งไม่ช่วยกันเลยเพื่อนว่าเราควรหนีเราคนดูเราควรอยู่ละเราควรหนีด่วนๆเลย ไปโอ้โห เป็นแสนเลย แน่ใจไหมว่าจะไป แต่เราก็ต้องไปอะคนดู เราก็ต้องไปฮะ เพื่อยูเนียนซิตี้คือมึงไม่ปิดประตูไว้วะ <laughs> ปล่อยมันเข้ามาได้ไงเนี่ยโอ้โหขอ ที่รู้เยอะเลยอะโอเคงั้นเราควรที่จะหาผู้รอดชีวิตก่อนนั้นช่วงเนี้ย gas cylinder แล้วก็ ผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง โอเคเรามีถังแก๊ส8ถังฮะตอนนี้ ผมว่าเราเจอศึกหนักเลยว่ะคนดูผมว่าเราเจอศึกหนักแน่เลย มาแล้วเมื่อกี้เมมโอเคครับผม โนเน็ตมาแล้วโอเคครับ ผมว่าเราเจอศึกหนักแน่เลยว่ะ <laughs> โอเคไปเอาปืนให้เพื่อนก่อนไปเอาลูกโม่ไป เอ้ยเยอะเปลี่ยนปืนไม่เป็น <laughs> กดเปลี่ยนปืนยังไงวะ แม่งเอ้ย enter ป่าวะหรือกดอะไร มาละมาแล้วโอ้ยเหี้ยบึ้มหมดเลยชิมหายแล้วแม่งบึ้มหมดเลยไม่น่าวางเยอะเลยถังแก๊ส แม่งเอ้ยวันนี้คุณมีทัวร์ผมดีครับวันนี้ไม่ว่างโอเคครับ กดไลค์เป็นกำลังใจก็ได้นะฮะ ตายซะ ซอมบี้นางโง่เย้ไอ เอ้ย โอ้ซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมาก ซอมบี้มาเยอะมากโอ้โห แล้วเราต้องมาอยู่ในตรงกลางถนนเนี่ยเราไม่อยู่ในแบบในบ้านอะไรก็ได้ที่มันแบบหลบได้อะทำไมเราต้องมากันอะไรแบบนี้ด้วยวะ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหกดไลค์เป็นกำลังใจนะคุณดู โอ้ยมันมาเยอะมาก ใจเย็นๆลูกพี่ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god รอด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  ยี่เฉียดฉิวมากคุณดู <laughs> ยากจริงว่ะคุณดูแถวนี้มันยากจริงอันตรายมาก ยังไม่เจอ supply ไม่เจออะไรทั้งนั้นเลย กดเปลี่ยนปืนก็ไม่เป็นอีกกู เปิดมาไม่เอาแล้วคุณดู โอ้ยยิงก็ไม่โดนหัว สงสัยยังมีฝีมือตึกตกจากภาคแรกมากเลยเนี่ย เออลืมไปลืมดูเลยว่าตัวละครเรามันแบบเหมือนจะหนวดขึ้นด้วยนะ น่าจะแบบเอาชีวิตรอดมาหลายวันละ เออ อย่างนั้นแหละยิงขาหน่อยเออยิงขา ตัวนี้ยิงขาฮะยิงหัวยากมากคุณดูมันฐานนี้มันแบบใส่เกราะทั้งตัวยิงยังไงก็ไม่เข้าอ่ะ เออเรียบร้อย ยังไหวเว้ยยังไหว <laughs> เรายังไหวฮะคนดู พระเจ้าช่วยเขามาเยอะๆเลยได้หมดอ่ะได้ยังพรุ่งนี้อ่ะยิงอย่างมันเลย เอาเพื่อนมึงไปไหนเอาเชี่ยรั้วจะพังไอเวนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรั้วจะพังไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห รั้วจะพังรั้วจะพังคนดู เชีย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  ไปกูไปกูไป กูโดนไม่นะ
A few moments later.
โอเคคนดูผมว่าเราควรย้ายที่ละ ย้าย เหลือ12วันสุดท้ายว่ะ ไปฟอนเทรนหรือว่าไปยูนิซิตี้เลย โอ้โหยูนิซิตี้เลยก็ อันไหนนะอันนี้ก็ฟอนเทรนก็ ดูไม่มีอะไรเลยอะผมว่าเราจะตรงไปที่ยูนิซิตี้เลยไหมผมว่าเราพร้อมนะ ถึงอาวุธเราจะยังไงยังไงอยู่นะแต่ก็ ไม่รู้สิ ตรงนี้มันก็แบบพวกอะไรทรัพยากรอะไรมันก็ดูไม่แน่ชัดด้วยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกเพราะว่ามันบอกว่า unknown ปกติมันจะแบบขึ้นแบบ population แบบกี่แสนกี่หมื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแวะดีกว่าเพราะว่าเวลาเหลือ ฟอนเทรนเหรอ อย่าว่านะนี่คือค่ายทหารอะไอ้ใช่จริงด้วยค่ายทหารคุณดูเฮีย โอเคงั้นก็ ของปืนหาปืนพยาบาล อันนี้ก็ด้วยบ้านก็ไว้ก่อนแล้วกันดูสิ มีอะไรปะวะ M249 mini landmine กับระเบิดโอเคครับผม M249 100 นัดไอ้น้อง มาเลยฮะมาเลยฮะโอ้โห สมกับที่เป็นค่ายทหารฮะแต่ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ อะไรเพื่อนมาแทนตรงนี้ด้วย โอเคมา ดูซิเป็นไง คุณอะไรล่ะครับเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นล้านอะ น่ากลัวน่ากลัวคุณดูผมว่าเราควรที่จะย้ายเลยมั้ง ว่าอาวุธเราก็น่าจะโอเคละ เรามีปืนกล100 นัดเนี่ยแม่งเอ้ย reload โคตรนานเลย reload เร็ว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  เออได้อยู่ โอ้ซอมบี้มาอย่างเยอะเลย มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเอ้ย ยิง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 โอ้โหโอ้โหบนบน โอ้โหเดือดมากคุณดูค่ายทหารเดือดมากคุณดู โอ้ my god น่ากลัวน่ากลัว โอ้โหมากันแบบเป็นฝูงเลยเฮ้ยไอหมาลืมดู มีหมาด้วย เฮียเราควรอยู่ต่อไหมหรือว่าควรย้ายผมว่าเราย้ายดีกว่า <laughs> ย้ายดีกว่านะเพราะว่าเรามีปืนกลละ งั้นก็ ไปที่ Union City เลยดีกว่าครับผม ไป สุดท้ายละ ไปเลยดีกว่าฮะ Union City ครับผม จุดสุดท้ายแล้ว หรือนี่เราเล่นจบแล้วยังเนี่ย จำพี่เขาเกิดไม่ได้อ่ะโอ้ยไม่เป็นไรฮะ Union City Safe at last ปลอดภัยที่สุด มันจบแล้ว เอ้า นี่จบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้ว ภาค2จบแล้วเหรอ เอ้ย มันเร็วไปปะวะ เฮ้ย นึกว่าจะนาน นึกว่าจะมีอีกแล้วเนี่ย โอ้ my god คนดูเรา มาถึง Union City เรียบร้อยนะครับผม คือมันเป็นเป้าหมายของเกมนี้ ซึ่งเกมนี้มันมี 3 ภาคนะ คือภาคแรก แล้วก็ The Last Stand 2 แล้วก็ The Last Stand Union City ก็คือภาคสุดท้ายนะ โอ้ my god คนดู <laughs> อูพระเจ้า แต่เรายังหาปืนไม่ครบเลยอะแต่เราก็มาถึง Union City แล้วนะฮะ โอ้โห ทุกอย่างมันจบแล้วคนดู เย้ yes โอ้พระเจ้าช่วย ซึ่งภาคต่อไปนี่คือ Union City น่าจะยาวมากนะผมว่า
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง เปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปะเกียแต่อย่างใด ให้คุณผู้หญิงมาจองไว้ แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง